เอาละครับทุกคนก็สวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการส่องสาว อี พี ที่ยี่สิบสามผมตอนนี้ ก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยต้องเป็นอะไรที่ ค่อนข้าง ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมจะมาทำการส่องสาว แบบ เหมือนเดิมนั่นแหละ มันจะดียังไงวะ อ๋อทำให้เรามีความสุขนะท่านผู้ชมมีความสุขนะฮะ เออทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วผมก็มีความสุขผมรู้สึกว่าเฮ้ย อืม ก็เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับ และก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ไฟเมื่อวานดับ ไม่ใช่นะ คือ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละในคลิปเลยนะครับ ผมก็ถ้าใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ไฟตอนนี้ก็กลับมาสว่างสวิวสวงแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับผมไปฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเจออะไรครับผมไปครับผม go สอง อะไร งานบุญแถวบ้าน <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ งานบุญแถวบ้านทีไรจัดแต่เช้าเลย เออ จริง กูจะหลับจะนอนไม่ได้เลยเหี้ยเสียงดังนู่นนี่นั่น โอ้โหเหี้ย โหแต่ดูจาก อื้อหือ อยากเข้าไปดูโปรไฟล์เลยอะ น่ารักครับทุกคน เออ ต่อเลย เอาจริงป่ะ นักเรียนปุ๊บ กูกด กูบอกเลย กูไม่อยากพูดอะไรเยอะ คือเป็นนักเรียนปุ๊บ กูกดเลย แค่นั้นแหละ
เธอหน้าลงเอาทงไปซะอีกหนึ่งทงให้เธอขอหาทำใจของฉันละลายตอนเธอยิ้มรู้ไหมมัน
น่ารัก อย่าลืมติดตามครับเต้าหนวดนะครับ น่ารักจังวะทุกคน ไป follow กัน เออ ไป follow กันเลย อะไรถามกันจะอ้วนหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนครับ ไม่อ้วนฮะ ดูดีเลยครับผม อืม
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยาก
อะไรเนี่ย กดชุม ของแท้อีหลี พูดดี ฟ้าใสรอดได้ไง เกมใช่ไหม <laughs> เรียบร้อยฮะน้องๆ โอเค จัดไป แต่ดูจากแบบโปรไฟล์แล้วเนี่ย เชดโดเก่งมากนะครับ ขับรถบรรทุกเองอ่ะทุกคน เชี่ย ดูดิ ดูหน่อย ดีครับผม <laughs> ดีครับ ดี เอ้ย ไม่ใช่ ดี เออ ดีฮะ ต่อเลยละกัน โอ้โห เห็นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยอะใจสั่นทุกทีเรา <laughs> งงกับตัวเองว่าทำไมกูต้องมาใจสั่นเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย แต่มันก็ต้องใจสั่นนะนะ จะลงได้ไหมวะ <laughs> ก็ดีอะครับ ดีทั้งล่างทั้งบนเลย <laughs> หมายถึงขากับแขนเออ คิดอะไรเราอะ อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก
อยากล็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก
เชี่ย
ช็อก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 ฝันว่าว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัด
น่ารักมากครับ แต่มันไม่ใช่สเปคผมเท่าไหร่ครับผม แต่ก็เป็นแม่ของลูกผมอยู่นะ เฮ้ย มุกเคียอะไรเนี่ยเออต่อละกัน
Lagi tampan,
อะไรเนี่ย
emang lagi tampan,
ผมสั้นมัดใจใครไม่ได้หรอก
tampan-tampan gitu, aku masih gak mau. Emang aku cantik, aku benar-benar cantik, cantik-cantik sayang, kita cuma temenan.
หน้าเขาจริงๆหรอหรือเอฟเฟกต์ ผมว่าเอฟเฟกต์เดี๋ยวมึงดูนะเพลงจบปุ๊บแม่ง แปลงร่าง โอ้โหกูว่าแล้วนะฮะ follow ไว้เลยละกัน
ไม่ถนัดหรอกนะเอาใจอ่ะถนัดเอาอย่างอื่นมากกว่าเอาไม้ตีหัวมึงไงเหี้ยหลายรอบแล้วก็มาดิไอ้สัตว์คิดว่าหวั่นไงไม่ถนัดหรอกนะเอา
ขอโทษครับ อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ดีฮะ ดีเลยแหละ มองยังไงก็ดีฮะดีสัสๆด้วยเป็นอะไรที่ดีครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันเนาะทุกคนก็ อี พี นี้ผมค่อนข้าง fail นะครับเพราะว่าแบตแม่งหมดนะฮะโอเคทุกคนก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม